เมื่อกี้มันใช่ไหมคะ ชีวิตมะตูมนี่คือแบบยิ่งกว่าละครอีกนะ แต่ดิฉันเชื่อว่าตอนนี้นะคะ ตุ๊ดกระเทยเก้งกวางอิจฉามะตูมกันทั้งประเทศ สวยมากชีวิตอะไรเนี่ย วันพรุ่งนี้มาฟังเรื่องราวของดีเจมะตูมกันต่อห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะคุณผู้ชมค่ะนะคะพรุ่งนี้ฟังกันต่อ แต่ในวันนี้เราจะทิ้งท้ายกันด้วยเรื่องเคล็ดลับความสำเร็จของคนที่ประสบความสำเร็จระดับโลก มีเจ็ดนิสัยของคนที่ประสบความสำเร็จเจ็ดคนมาเล่าให้ฟัง คนแรกคือเฮนรี่ฟอร์ดเป็นคนก่อตั้งบริษัทฟอร์ดมอเตอร์นั่นเอง เขาบอกเลยบอกว่าคุณจะเห็นอุปสรรคเป็นสิ่งที่น่ากลัว ก็ต่อเมื่อคุณละสายตาจากเป้าหมาย คนที่สองคือ อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ได้กล่าวไว้บอกว่า ชีวิตเหมือนการขี่จักรยานค่ะ เพื่อรักษาสมดุลไว้คุณจะต้องขับเคลื่อนมันต่อไป เพราะฉะนั้นเวลาเราจะทำอะไร เราต้องโฟกัสไปกับมัน มีจิตจดจ่ออยู่กับมัน ขี่จักรยานก็จงขี่ต่อไปให้ดี คนที่สามนั่นก็คือบิลเกตเจ้าพ่อ Microsoft นั่นเอง เขาพูดไว้อย่างนี้ค่ะบอกว่าจงอย่าเปลี่ยนใจกลับไปกลับมา แต่จงใช้เวลาคิดให้ดีและตัดสินใจให้เด็ดขาด โดยไม่ต้องย้อนคิดเรื่องเดิมหากไม่จำเป็น คนต่อไปคือวอร์เรน บัฟเฟตต์ค่ะ นักลงทุนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในโลกคนหนึ่ง บอกเลยบอกว่าอย่าออมเงินจากที่เหลือจากการใช้จ่าย แต่จงใช้จ่ายจากเงินที่เหลือจากการออม คนที่ห้า สตีฟ จ็อบส์ค่ะ บอกเลยบอกว่าจงอยู่อย่างกระหายและทำตัวให้โง่เขลาอยู่เสมอ คนที่หกคือทีวัสันจูเนียร์นะคะ หรือว่าโทมัสวัสันจูเนียร์นั่นเอง เป็นผู้ก่อตั้ง ไอ บี เอ็ม บอกเลยบอกว่าถ้าคุณต้องการความสำเร็จมากขึ้นหนึ่งเท่าตัว จงเพิ่มความล้มเหลวเป็นสองเท่าตัว มันหมายถึงอะไร คนที่กว่าจะประสบความสำเร็จทุกวันนี้ คุณอย่าคิดว่าอยู่ดีๆเขาประสบความสำเร็จเลย เขาต้องผ่านการล้มเหลวมามากนักต่อนักแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จมากขึ้น แน่นอนค่ะ ความล้มเหลวมันอาจจะเพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัว แต่นั่นแหละ คุณก็จะประสบความสำเร็จมากขึ้นไปด้วยนั่นเอง จงทำให้มากนั่นเองค่ะ และคนที่เจ็ด คือคนไทยนะคะ เป็นคนใจบอกเรื่องใจกว้างและเราควรมีน้ำใจ ดรเทียมโชควัฒนา ผู้ก่อตั้งกิจการในเครือสหพัฒน์บอกไว้ค่ะบอกว่า ถ้าใครทำดีกับเราจงจำแต่ถ้าเราทำดีกับใครให้ลืม เข้าใจใช่ไหมคะอย่ารำเลิกบุญคุณใครบุญคุณมันจะมีความหมาย ก็ต่อเมื่อเราไม่พูดถึงมันและมันจะหมดความหมายก็ต่อเมื่อคุณได้พูดถึงมันนั่นเอง เพราะฉะนั้นนี่คือเจ็ดข้อคิดของคนที่ประสบความสำเร็จวันนี้ดิฉันเอามาฝากไว้หวังว่าจะมีข้อคิดใดโดนใจและเอาไปใช้กันบ้างนะคะหมดเวลาของกาละแมแล้วนะคะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้หนึ่งทุ่มตรงสวัสดีค่ะ